พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่เก้าธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณแพ็ค โฟลส์ อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการมองสามแบบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่า พระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพระองค์ด้วย คุณเพกโฟลส์เป็นพยานว่า
เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ดิฉันถูกเลิกจ้างจากงานที่ทำมากว่า สิบเอ็ด ปี นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดิฉันถูกเลิกจ้าง แต่ครั้งนี้ส่งผลกระทบหนักจนดิฉันล้มป่วย ต่อจากนั้น สองถึงสาม สัปดาห์ ดิฉันได้อ่านบทภาวนาเฝ้าเดี่ยวประจำวันจากห้องชั้นบน พระคัมภีร์มัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม ผู้เขียนเตือนใจดิฉันว่า แทนที่จะจ้องมองที่ลมพายุ ดิฉันควรมองขึ้นไปข้างบน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อใดก็ตามที่ดิฉันรู้สึกท้อแท้ใจเกี่ยวกับการหางาน ดิฉันก็มักเตือนตัวเองให้มองขึ้นไปข้างบน ต่อมาไม่นาน คำเทศนาวันอาทิตย์ของศิษยาภิบาล ได้พูดถึงการมองขึ้นข้างบนด้วยความไว้วางใจ มองย้อนอดีตด้วยใจขอบพระคุณ และมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง ดิฉันจึงตระหนักว่า การมองขึ้นข้างบนเพียงอย่างเดียวยังไม่พอ ดิฉันควรมองย้อนอดีตด้วยใจกตัญญูขอบพระคุณสำหรับงานดีๆที่พระเจ้าได้ประทานให้ การมองทั้งสองทิศทางนี้ ช่วยให้ดิฉันมีกำลังใจที่จะมองไปข้างหน้าในความหวังว่า พระเจ้าจะประทานงานให้ดิฉันอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ดิฉันพบว่า พระคัมภีร์มัทธิวตอนเดียวกันนี้ ปรากฏอีกครั้งในสองฉบับต่อมาของบทภาวนาเฝ้าเดี่ยวประจำวันของห้องชั้นบน การอ่านพระคัมภีร์ประจำวันเหล่านี้ พร้อมกับคำเทศนาจากศิษยาภิบาล ได้เสริมสร้างให้ดิฉันยังคง มองขึ้นข้างบนด้วยความไว้วางใจ มองย้อนอดีตด้วยใจขอบพระคุณ และมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง ข้อคิดสำหรับวันนี้ การจัดเตรียมด้วยความรักของพระเจ้า ให้ความหวังกับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กำลังหางาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายให้วางใจ และดำเนินตามทางที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ